ครับและแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ ตรงบริเวณที่ยืนอยู่เนี้ย วันพรุ่งนี้จะกลายเป็นฐานปฏิบัติการของเรานะครับเราจะคอยบงการหุ่นให้เต้นอยู่ตรงนี้นะครับ
จริงเหรอครับบลูทูธจะถึงเหรอครับ
ผมก็ยังกังวลอยู่ว่าบลูทูธจะถึงหรือเปล่านะครับ <laughs> มันไกลเหมือนกันครับตรงนี้เราอยู่ที่ชั้นสองครับลองมองไปที่ชั้นล่างครับ ก็เห็นคนตัวเล็กนิดนึงครับคือมันสูงมากเหมือนกัน
คนตัวเล็กไม่นิดนึงครับตัวเล็กเยอะเลย
ครับตรงบริเวณ นี้ครับ นะครับ จะจะเป็นเวทีวันพรุ่งนี้ หุ่นก็จะเต้นอยู่วันนั้นแล้วเราก็จะ control อยู่ตรงนี้
ครับ
ส่วน
และคนนี้ครับ
บริเวณพรมสีฟ้าทั้งหมดก็จะเป็น เอ่อ ที่ของผู้ชม แล้วก็ข้างๆพรมสีฟ้าเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นร้านของเล่นต่างๆครับ ทยอยสต็อกของมาลงกันมากมาย
ครับ
ก็เห็นมีหุ่น
และ
เอ่อ
คนนี้ครับคือผู้บงการงานของเราทั้งหมดนะครับ คือชายผู้นี้นี่เองกำลังกดบีบีเล่นอยู่นะ หายไปแล้ว หันหน้ามาแล้วนั่นแหละ
มี
ฮัลโหล โอเคครับ ครับไอคนนั้นมันบ้ากล้องนะครับ
อาถ่ายลูกค้า ถ่ายลูกค้าของลูกค้าหน่อยครับ
ครับอันนั้นคือลูกค้าของเรานะครับ
ลูกค้าของลูกค้าอีกที
อ๋อลูกค้าของลูกค้านะครับ ครับนั่งกันหน้าดำคำเขียดเลยนะครับ อ่าโอเคครับแค่นี้ก่อน